Hello everyone, welcome to Learning English Lessons. How are you today? I hope everyone is strong and healthy. COVID-19 is very dangerous. Stay at home and take care of yourself. วันนี้นะคะเรามาต่อเรื่องของ Countable noun and uncountable noun ค่ะ คำนามจะแบ่งออกเป็นสองแบบดังนี้นะคะ Countable noun นามนับได้ หมายถึงคำนามที่เป็นรูปธรรมนะคะ รูปธรรม ทั้งหลาย ซึ่งนับจำนวนเป็น 1 2 3 4 ได้ เช่น seven oranges ส้มเจ็ดผล two pens ปากกาสองด้าม six flowers ดอกไม้หกดอก four boys เด็กผู้ชายสี่คน นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าคำว่า flowers ดอกไม้เนี่ยเรานับได้เป็น one two three four five นะคะ นี่ถือว่าเป็น countable noun ต่อไป uncountable noun นามนับไม่ได้ uncountable noun นะคะ หมายถึงคำนามที่เป็นนามธรรมที่นับไม่ได้และบางอย่างมีรูปร่างนะคะ จับต้องได้แต่นับไม่ได้ จะนับได้ก็ต่อเมื่อมันอยู่ในภาชนะที่บรรจุนะคะ Example uncountable noun นะคะ เช่น religious ศาสนา poverty ความจน rice ข้าว sand ทราย เป็นต้น ต่อไปนะคะ noun จะแบ่งออกเป็น singular and plural นะคะ เป็นนามนับได้เอกพจน์ และนามนับได้พหูพจน์อีกนะคะ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนรูปคำนามนะคะนำคำนามนับได้พหูพจน์เนี่ย เราจะสังเกตได้บ่อยๆ ก็คือที่เห็นกันประจำคือโดยการเติม s นะคะ ที่ noun หลังคำนามนั้นนะคะ เช่น bag เป็น bags cat เป็น cats นะคะ girl เป็น girls tree เป็น trees เป็นต้นนะคะ วิธีการทำให้คำนามเป็นพหูพจน์หรือ plural เนี่ยไม่ใช่เพียงแต่เติม s อย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังมีคำนามอีกหลายประเภทที่ต้องทำให้เป็นพหูพจน์ด้วย ดูวิธีการดังนี้ คำนามที่ลงท้ายด้วย s z ch sh หรือ x ให้เติม es เช่น class เป็น classes bus เป็น buses คำนามที่ลงท้ายด้วย o และหน้า o เป็นพยัญชนะให้เติม es เช่น hero heroes mango mangoes ในกรณีที่หน้า o เป็นสระให้เติม s หลัง o ได้เลยนะคะ เช่น studio เป็น studios radio เป็น radios bamboo เป็น bamboos คำนามที่ลงท้ายด้วย y และหน้า y เป็นพยัญชนะ ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะคะ เช่น country เป็น countries lady เป็น ladies baby เป็น babies นักเรียนดูคำว่า country นะคะ ลงท้ายด้วย y เห็นไหมคะ หน้า y เป็นตัว r คือพยัญชนะ เราเปลี่ยน y ก่อนแล้วเป็น ies ในกรณีที่หน้า y เป็นสระให้เติม s หลัง y ได้เลย เช่น day เป็น days toy เป็น toys boy เป็น boys ค่ะนะคะ ตัวอย่างคำว่า boy นักเรียน หน้า y เป็น o เราก็เติม s เลยนะคะ Example monkeys like to eat bananas งั้นในข้อนี้ทั้งคำว่า monkeys และ bananas เป็น noun นะคะ ในรูปของ plural พหูพจน์ ประโยคสุดท้ายค่ะ The babies are sleeping เด็กๆกำลังนอนหลับอยู่ เด็กๆตัวนี้ให้นักเรียนสังเกตว่า babies มาจาก baby คือ b a b y เป็น singular พอเปลี่ยนเป็น plural ก็เป็น b a b i e s ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราขอจบเรื่อง uncountable noun and countable noun เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราไปทบทวนกันใน worksheet นะคะ สวัสดีค่ะ